กราบนมัสการ ท่านจันทร์นะคะ แล้วก็ กราบสวัสดี อาจารย์หมอเขียว พี่น้องกองทัพธรรม สปปสและคปทค่ะ สวัสดีค่ะ รวมถึงพี่น้องที่ อยู่ ที่หน้าจอแล้วก็ดูการไลฟ์สดนะคะ วันนี้มากับบรรยากาศสายฝนพรำๆพร้อมกับธรรมะ นะคะ เสน่ห์อาจจะเป็นคนที่กิเลสหนานิดนึงนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าเวลาฟังแล้วก็จะมีความขัดแย้งประท้วงในใจ ต้องขออนุญาตนำคำกล่าวของ ท่านจันทร์เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ดีมาก แต่เสน่ห์กำลังจะบอกว่าสุภาษิตของเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่ขับไล่ พวกกิเลสหนา จันไล ออกไป ประเทศชาติของเราบรรลัยแน่นอนค่ะพี่น้องคะ คำว่ากิเลสหนาในความหมายถ้าเปรียบเทียบแล้วพวกเราก็คงจะ มีอย่างหลายๆท่านกองทัพธรรมสันติอโศกคงจะเป็นผู้ที่บรรลุธรรมนะคะท่ามกลางความขัดแย้งวุ่นวายมากมาย แต่สำหรับคนที่ อยู่ กับสถานการณ์ที่เราเห็นความเป็นไปนะคะว่า วันนี้เนี่ย เรา กำลัง ทำหน้าที่ของคนที่ปกป้องความยุติธรรม ปกป้องความดีงาม สำหรับคนที่มาเวทีนี้ เสน่ห์มีความเชื่อ มีความเชื่อมั่น และก็ มีความสุข และเชื่อว่าเราสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ และ คนที่มาเวทีนี้ มีความเป็นมนุษย์มากกว่าคนโกหกตอแหลอาศัยเรื่องป่วยจะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว นั่นแหละค่ะ นั่นคือความเป็นจริง ของสังคมในทุกวันนี้นะคะ ที่เราเห็นการก่อเกิด เวทีความดีงามตรงนี้ ไม่ต้องเปรียบเทียบนะคะเสน่ห์ไม่ต้องการรับคำชมพวกเราในส่วนที่มีการต่อสู้และยืนหยัดมาอย่างยาวนาน มันมีคู่ความขัดแย้งชัดเจนความดีความชั่ว ความเลวขาวดำ แบบสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเชิงประจักษ์มาอยู่แล้ว ดังนั้น จะสนับสนุนด้วยการชื่นชมยินดีว่าเวทีนี้มีทั้งผู้ถือศีลใช่คนที่ถือศีลคนที่ มีความมุ่งมั่น ในการละนะคะหลายๆอย่างแต่ว่าเขาเหล่านั้นท่านก็ได้ทำหน้าที่ที่สูงส่งกว่านั้นก็คือเสียสละตัวเองมานั่งมากินมานอนมาตากแดด ความร้อนเราผ่านความร้อนมา40กว่าองศามาถึงฝนแต่หลายคนก็ยังยืนหยัดต่อสู้เสด็จอยากจะให้ สิ่งเหล่านี้เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราก่อนค่ะพี่น้องตบมือให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านนะคะ คนที่อยู่ทางบ้าน แน่นอนอาจจะไม่ได้มานะคะ ไม่ได้มาไม่ได้เข้าร่วมแต่เขาเหล่านั้นไม่ได้สนับสนุนความชั่วแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเสียงเรียกร้องตามสื่อต่างๆวันนี้มีการพิพากษาโดยสังคมเนี่ยชัดเจนแล้ว สังคมพิพากษาแล้วค่ะว่าการบริหารจัดการ ของรัฐบาลนะคะภายใต้การนำของตระกูลชินและก็พวกพ้องของเขาเนี่ยที่ประสบความสำเร็จก็คือนักโทษทักษิณไม่ติดคุกค่ะ นอกนั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะอะไร เพราะว่าข้าวของแพงขึ้น วันนี้มีทั้งงานวิจัยนะคะมีทั้งข้อมูลจากหลายๆสถาบัน มีการวิเคราะห์ สถานการณ์สังคมเศรษฐกิจการเมืองของบ้านเรานะคะของประเทศเราภายใต้สถานการณ์ที่มันมีความรุนแรงความเหลื่อมล้ำอย่างเห็นได้ชัดเจน วันนี้ชาวบ้านโอดโอยเราไม่ได้มาเวทีนี้2 อาทิตย์นะคะ การเดินทางของพวกเราในส่วนศูนย์ประสานงานกรรมกรและทำงานเชื่อมกับเครือข่ายพี่น้องแรงงานซึ่งเสด็จก็ย้ำเสมอว่าคือคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นลูกหลานชาวไร่ชาวนาที่อยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆแต่เรายังต้องทำหน้าที่ของเราในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสิทธิแรงงานที่ยังไม่เป็นธรรมกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่มีแต่ฝ่ายที่เรียกร้องผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนหรืออาศัยช่องว่างของกฎหมายเนี่ยทำลายความมั่นคงชีวิตของลูกหลานของเราตั้งแต่เกิดจนตายอันนี้ความไม่ยุติธรรมมันมีอยู่จริง และการโฆษณาหาเสียงในช่วงเวลาเกือบ1 ปีที่เขาเหล่านั้นได้เข้ามาบริหารประเทศมีความแปลกประหลาดมากเพราะอะไร แต่มันเป็นความแปลกประหลาด แบบการดำเนินชีวิตปกติของนักการเมืองเมื่อได้รับการเลือกตั้งเข้าไปแล้วแน่นอนค่ะเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์เขาเหล่านั้นใช้กันอย่างเต็มที่ในขณะที่ประชาชนนั้นโอดโอยกับราคาน้ำมันแพงพลังงานแพงของแพง ของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น อาหารที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตพวกเรา ในหลายส่วนยังไม่ได้เสียสละขนาดนั้นยังไม่ได้รู้ซึ้งถึงขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นนมสำหรับเลี้ยงลูกไม่ว่าจะเป็นไข่อาหารนะคะเครื่องปรุงต่างๆซึ่งอยู่ตามท้องตลาดตอนนี้มันแพงขึ้นจริงๆแล้วก็มันเบียดบังนะคะชีวิตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนยากจนเนี่ย ตกต่ำลงไม่สามารถบริหารจัดการได้ พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนภาพลักษณ์นะคะของการบริหารจัดการจนมีการตั้งนะคะมีการปรับครม.นะมีการเอาคนนั้นเข้าคนนี้ออก แต่ก็ยังเป็นนักการเมืองกลุ่มเดิมๆที่เคยอยู่พรรคการเมืองต่างๆและเคยบริหารมาประเทศนี้มาจนค่อนข้างชีวิต จนบางคนเนี่ย ชราจนจะลงโลงอยู่แล้วยังสำนึกไม่ได้ว่าคุณค่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะช่วยเหลือให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นธรรมและยุติธรรมได้อย่างไร แต่ เขาเหล่านั้นยังคงนั่งเสนอหน้านะคะเขาเรียกว่านั่งหน้าสลอนที่จะออกกฎกติกาให้กับบ้านเมืองประเทศนี้ นี่คือสิ่งที่ เราอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ปัญหาของบ้านเมืองไม่ใช่ปัญหา ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เรามีตัวอย่างดีๆค่ะ สิ่งที่เป็นตัวอย่างดีๆแล้วทำหน้าที่นี้อยู่ วันนี้ต้องขอ บอกกับพี่น้อง ชาวอโศกกองทัพธรรมเวทีแห่งนี้ แน่นอนค่ะมันมีหลายครั้งหลายคราที่เราเห็นภาพสะท้อนออกไป เรา เขาเรียกอะไรคะเรามีสำนึกนะคะ หลายคนเนี่ยย่อมมียางอาย ย่อมมีความเป็นคนเป็นพื้นฐานที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยให้ดี ให้รู้คุณค่าคุณประโยชน์มันจึงไม่ใช่คำพูดสวยหรูหรือเป็นวลีที่ ปลุกปลอบประโลมใจให้เรานั้นยืนหยัด แต่เวทีแห่งนี้ได้สะท้อนความเป็นมนุษย์ ได้ลดความอยากความเห็นแก่ตัวลดกิเลสของกลุ่มหลายๆกลุ่มซึ่งอาจจะเมินเฉยแต่เสน่ห์เชื่อว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยตีมึน ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิด เพราะเวทีตรงนี้กำลังพูดความเป็นจริง ไม่ได้พูดแค่ระบอบ ของนายทุนหรือนักโทษชายที่หนีคดีมาแล้วแต่ตอนนี้สื่อกำลังเอาไปพูดว่าเป็นการลี้ภัยทางการเมืองซึ่งสื่อเหล่านั้นก็โคตรปัญญาอ่อนเลย อันนี้ต่างหากล่ะ ที่ความจริงที่พยายามบิดเบือน ซึ่งความจริงเหล่านี้ เขาเหล่านั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นฐานันดรหนึ่งให้กับสังคมไทยแต่มันไม่สามารถที่จะสร้างให้มนุษย์ด้วยกันหรือคนที่จะดูตามมาหรือเป็นบทเรียนเนี่ยนำไปปฏิบัติต่อได้เลยว่าเฮ้ยความดีความงามความถูกต้องความเป็นธรรมชั่ว เลวเนี่ยมันแยกแยะไม่ออกอันนี้คือสิ่งที่ ไม่ควรที่จะออกมาจากสื่อที่เป็นกระแสหลักด้วยซ้ำไปแต่เวทีแห่งนี้ 2-3 วันมานี้มีการวางแผนหรือมีการทำงานหรือก่อนหน้านั้นมีการจัดวางอย่างเป็นระบบ มีคนที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีคนที่ต่อสู้มีกิจกรรม0 บาทมีคนที่ต้องการต่อต้านกับความร้อนของโลกใบนี้ซึ่งอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนหัวขบวนหัวเลี้ยวหัวแรงของคนทุกกลุ่ม อันนี้ต่างหากล่ะที่น่า ยกย่องสรรเสริญ แล้ววิกฤตที่รัฐบาลกำลังจะแก้ไขปัญหา กำลังวิ่งนะคะ ไปซุก อยู่กับอำนาจของทุนหรือกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่งเพื่อจะปกป้องความเลวระยำที่ไม่สามารถอธิบายต่อโลกนี้ได้นั้นมันน่าอับอาย มันน่าอับอาย ไม่มีใครปฏิเสธ การทำงานไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลหรือกฎหมายซึ่งหลายคน เสน่ห์เป็นคนหนึ่งค่ะที่ ต่อสู้มาตั้งแต่ เด็กๆมีสภาพแวดล้อมที่อยู่ดีมากค่ะไม่ได้เป็นสภาพแวดล้อมแบบนี้บ้านเราอยู่ครอบครัวแบบอยู่หน้าวัด อยู่เราไปทำบุญเราไปทำทาน เราเห็นใครช่วยเหลือ พ่อแม่เปรียบเสมือนคนที่หมู่บ้าน เคารพนับถือมีคนที่เป็นทั้งคนเล่ร่อนคนที่ทำมาหากินมาขอพึ่งพาอาศัย น้ำข้าวเลี้ยงดู คนที่พ่อแม่ไม่เอาแล้วครอบครัวเสน่ห์ก็เป็นแบบนั้นค่ะเราเป็นครอบครัวใหญ่ที่พูดไม่ได้บอกว่า อวด เพื่อที่จะมาแข่ง ดีแข่งดีมันก็เป็นกิเลสได้เหมือนกันนะคะแต่อยากจะพูดความจริงว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยทุกคนหล่อหลอมมาภายใต้เงื่อนไขกฎกติกาแล้วเราก็ถูกหลอมรวมว่าเสียสละเป็นไงแต่เราก็มาเห็นความไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรม กฎหมายที่อาจจะบอกว่าเอาละเมื่อตรากฎหมายแล้วมันสูงสุดแล้วแต่ชนชั้นใดเขียนกฎหมายก็เพื่อชนชั้นนั้นแล้วตอนนี้มันเริ่มจะป่วยติดเตียงมันเริ่มจะไม่ไปรับฟัง ไม่ใช่พูดเองนะคะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีอยู่แล้ว ข้อมูลเต็มไปหมดเลยเขาส่งสัญญาณ แม้กระทั่งตัวนายก ยังต้องวิ่งไปขอคำปรึกษามีบุคคลคนหนึ่งที่ท่านเนี่ยสูงศักดิ์มาก ไม่ว่าจะอยู่ในรัฐบาลไหนจะมาด้วยกระบอกปืนจะมาด้วยการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจะมาด้วย ไหนก็ตามจะมีชื่อของท่านอยู่มันสมกับความสามารถของท่านเหลือเกินแต่บ้านเมืองกับชิบหายมากกว่าเดิม แปลกไหมคะ คนศีลธรรมตกต่ำลงคุณทำได้ไง คุณทำให้เกิดสถานการณ์ถ้าคุณดีจริงเนี่ย คุณอยู่กระทรวงไหนก็ได้คุณตากฎหมายยังไงก็ได้ ไม่มีหรอกลูกจะเชือดคอพ่อแม่แขวนหรือว่าเอา ปู่ย่าตายายพ่อเอาลูกเมีย ทิ้งลูกติดเสพติดสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นในครอบครัวเราซึ่งมันเยอะ แต่เราเนี่ยพยายามเลี่ยงไง เพราะเราดูแล้วเราเจ็บไงเสน่ห์เป็นแม่คนนะคะ ดูก็เจ็บข่าวแบบนี้มีทุกช่องมีทุกวันมีทุกเวลาเกิดขึ้นแต่เราสำนึกเรายอมรับความเป็นจริงค่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกับวันนี้ ฝนตกแดดออก มันเป็นเรื่องปกติแต่ความขัดแย้งที่เราสามารถปกป้องป้องกันบอกในฐานะที่เรามีสมอง มีหูมีตา บอกหลายครั้งว่า หูตามันบอดได้แต่ใจคุณน่ะอย่าบอด อย่าปฏิเสธความจริง อย่าปฏิเสธเวทีนี้ อาจารย์ดร.หมอเขียวคุณไปดูประวัติไม่ต้องมาอวดตัวเองไปดูใน สิ่งที่พวกเราทำมาในอดีตไปดูครูบาอาจารย์ของเราหลายคน ซึ่งเขาก็เป็นคนยากคนจนหรือคนที่มีชื่อเสียงแต่จะบอกว่า สิ่งที่ทำมา หนึ่งนะคะกระบวนการของพวกเราพี่น้องที่อยู่ตรงนี้หรือที่อยู่ที่บ้าน หรือจะพูดแบบไม่ประทับใจหรือคุณจะบอกว่าเฮ้ยมาแหกปากอะไรหน้าเดิมอันนั้นไม่สนใจนั่นเป็นปัญหาของคุณคุณอยากจะโง่คุณอยากจะปัญญาอับ คุณอยากจะมืดบอดนั่นเป็นปัญหาของคุณเพราะคุณสนับสนุนกิเลสตัวโตๆที่เห็นแก่ตัว เพราะคนเห็นแก่ตัวคือคนสกปรก คนสกปรกย่อมไม่นึกถึงความเดือดร้อนของคนอื่น เบียดเบียนไม่สำนึก ไม่สำนึกก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองอยู่แบบไหน อธิบายยังไงกับสังคมแต่อย่างเราเนี่ยรับไม่ได้เรายอมที่จะขัดแย้ง แน่นอนเพราะอะไรเพราะเราเห็นความเป็นจริง เพราะอย่างน้อยคนที่เป็นขบวนการแรงงานของพวกเราลูกหลานที่เป็นนักสหภาพแรงงาน หลายคนอาจจะยังมึนงงหรือไปอ่านกฎหมายหรือไปฟังคำต่อๆมา ของจริงจะต้องรู้ว่า กฎหมายที่จัดตั้งสหภาพแรงงานกฎหมายสูงสุดทุกฉบับกว่าจะมีคำว่าสหภาพแรงงานสหกรณ์การรวมตัวการเป็นกลุ่มคนมันล้วนแล้วแต่เกิดจากการต่อสู้ของคนส่วนใหญ่ ที่ต้องการแต่มันมีคนส่วนน้อยที่ฉวยโอกาสนิสัยเสีย ที่ไปทำให้กระบวนการแรงงานขบวนการสหกรณ์เสียล้มเหลวหรือเขาบอกว่าเนี่ยเหรออ๋อคนนี้เหรอไปรวมกลุ่มกันเงินไม่มีสัจจะเพราะอะไรไปโกงไปทุจริตก็เพราะมันมีผู้บริหารประเทศเฮงซวยแบบนี้ไงคะ เพราะมันโกงมาก่อนโกงแล้วดีไงโกงแล้วสนับสนุนโกงแล้วแบ่งกันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นใครก็พูดได้ นั้นสิ่งที่พวกเรา สหภาพแรงงาน เรายืนหยัดมีบางคนที่มีองค์กร แต่รับใช้ นายทุนหรือใช้องค์กรไปหาผลประโยชน์มี มันก็อยู่ในทุกกลุ่มทุกสังคมนั่นแหละค่ะพี่น้องที่รัก แต่เราเนี่ยจะสนับสนุนคนแบบไหนเหมือนเวลาตอนนี้ แน่นอนเสน่ห์ไม่ได้ถือศีลห้าค่ะ ต้องบอกเลยแต่เสน่ห์ทำได้ในบางเรื่องบางข้อบางบันบางเวลาแต่อยู่กับความเป็นจริงว่าวันนี้ แน่นอนเราไม่ได้โกหกใคร สองเราไม่ได้โกงทุจริตใคร สาม ที่สำคัญก็คือ เราไม่เบียดเบียนและเราไม่เคยสอนในกระบวนการของเราให้เห็นแก่ตัวหรือไปสนับสนุนคนชั่วคนเลวที่คิดทำลายชาติและข่มเหงประชาชนวันนี้เขาใช้กฎหมายข่มเหงประชาชนอย่างถูกต้องอันนี้ถือว่า ทรยศต่อประชาชนคนส่วนใหญ่ที่เลี้ยงดูเขาพี่น้อง เลี้ยงดูเขาด้วยเงินภาษีของเราทุกคนทุกบาททุกสตางค์ วันนี้เราจนลง แต่คนที่อยู่ได้ เดินสายหาเสียง ปกติเขาก็กัดกันเองนะคะ พี่น้องอย่าคิดว่าเราเนี่ยเวทีของเราโอ้คงจะไม่มีใครในนั้นมันก็กัดกันนัวค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไหล ไม่ว่าจะเป็นงูจะเป็นคนที่หอกข้างแค่แทงกันข้างหลังเขาก็อุตลุดเพราะอะไรเขาก็ปกป้องอาณาจักรถ้าเปรียบเหมือนก็ถ้าแมวก็ต้องไปเคลียร์ นะคะชีนะหมามันก็ต้องมีพื้นที่ของมันอันนี้เป็นเรื่องปกติความขัดแย้งภายในมีอยู่แล้ว ไอ้ที่ตีหน้าเซอร์เนี่ยก็เพื่อที่จะหลอกลวงประชาชนนะคะไม่ให้ มาสนใจความจริงที่เรากำลังพูดอยู่ สิ่งที่เสนอไปก็เพียงว่า เอาละ ทำเรื่องอะไรบ้างวันนี้คนแห่แหน ไม่ว่าจะไปที่ไหน แต่มันเป็นกระบอกเสียงของคนพวกเขาไงคะ ไม่ใช่คนพวกเราพูด อ้อเดินทางไปที่นี่นะไปร่วมงานศพประชาชนยังเรียกร้องยังโหให้คะแนนเสียง มันน่าอับอายมากถ้าเราอยู่เราไม่ได้เหมาทุกคนนะคะ แต่เรารู้แล้วประชาชนกลุ่มนั้นก็คือเขาบอกว่า โกงไม่เป็นไรแต่ขอให้แบ่งกันไงแต่มันไม่ใช่ประชาชนของกองทัพธรรมคปท.สปปส.และพวกเราที่สนับสนุน คุณงามความดีของแกนนำวันนี้ฟังทั้งอาจารย์หมอเขียวท่านก็พูดว่าทุกที่ต้องมีแกนนำแน่นอนเราไม่ปฏิเสธมีผู้นำ ท่านจันก็พูดถึงคนทุศีลก็มีกันอยู่แล้วพี่น้องที่รักคะ วันนี้เราก็คงจะหลอมรวมพลังความดีงามไม่ต้องบอกไม่ต้องย้ำ ถ้าบอกว่าให้กำลังใจเสน่ห์มาขอข้าวกินมากกว่าค่ะวันนี้ ไปที่กองทัพธรรมมีอาหารมังสวิรัติที่สะอาดบริสุทธิ์ด้วยจิตด้วยใจมีการห้อมล้อมมาตรงนี้ได้ปรึกษาพูดคุยกับทนายนะคะที่กล้าหาญชาญชัยคุยกันแลกเปลี่ยนกันเรื่องข้อกฎหมายเสน่ห์มีความรู้มากขึ้นนะคะได้คุยกับน้องๆนะเซอร์ซึ่งได้ต่อสู้กันมานะคะหลายเวทีหลายยุคสมัยแต่ถ้าเราไม่มีคุณูปการ คุณงามความดีที่จะปกป้องประเทศนี้นะคะเราก็คงไม่ถูกธรรมะจัดสรรมาให้มาเจอกันดังนั้นก็อยากจะ บอกกับ ทุกคนนะคะทุกท่านว่า ขอให้มีความสุขกายสุขใจ มีความสุขอาจหาญเบิกบาน ต่อสู้กับความอยุติธรรม แล้วพี่น้องเนี่ยก็คือเป็นกองทัพหน้า สำหรับคุณงามความดีเชื่อมั่นทุกท่านค่ะ ก่อนจบก็อยากจะ มีบทกวีเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่ง พวกเรามักจะนำมาเปรียบเทียบ แต่มันก็เป็นบทเพลงเก่าแก่นานแล้วจำผู้แต่งไม่ได้ถ้าท่านใดจำผู้แต่งได้ก็เขียนมาบอกกันนะคะ เกิดเป็นคนแล้วเราต้องอยู่กันเหมือนคน อย่าแยกทนแล้วเลี้ยงลดหลั่นเป็นชั้นชน คนนั้นบ้านใหญ่โตคนหิวโซมีบ้านผุพัง คนนั้นโก้เด่งดังจ่ายสตางค์เข้าครับเข้าบา คนนี้ด้อยดักดานทนการงานทุกยากหนักหนา คนโหนห้อยปริญญาที่อยู่หน้าแบกไถจำทนพอร้องได้ไหมคะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็เปรียบเทียบกลุ่มต่างๆที่กำลังแย่งกันเนาะไม่รู้มันจะออกมายังไงก็อาจจะมีผู้รู้ให้ความกระจ่างมากกว่านี้เพราะส่วนใหญ่ก็อวดดีกรีนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์จบโน่นจบนี่มาโอ้โหอันนี้ขนาดประเทศเราเนี่ยผ่านวิกฤตหลายวิกฤตนะคะคนที่บริหารประเทศระดับนายกรัฐมนตรีก็ เป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมคะดังนั้น ถ้าจะให้ดีต้องด็อกเตอร์นายกด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนค่ะอันนี้ของแท้ค่ะ สนับสนุนกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเจอด็อกเตอร์ที่ทุจริตคอร์รัปชันหนีคุกนะคะ บริหารล้มเหลวมาแล้ว แล้วก็กลับมาก็ทำลายกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ คนเท่ากับคนนะคะ เกิดเป็นคนแล้วเราต้องอยู่กันเหมือนคน อย่าแยกคนแล้วเลี้ยงลดหลั่นเป็นชั้นชน คนล้นบ้านใหญ่โตคนหิวโซมีบ้านผุพัง คนนั้นโก้เด่นดังจ่ายสตางค์เข้าครับเข้าบา คนนี้ด้อยดักดานทนการงานทุกยากหนักหนา คนโหนห้อยปริญญาที่อยู่หน้าแบกไถจำทนพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ